เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาเปิดกาชาเซิร์ฟ global กันบ้างดีกว่านะครับผมโอ้ยหลังจากที่ น้ำตานองหน้าเลยเซิร์ฟ Japan ไม่ได้อะไรเลยนะครับมาลองดูเซิร์ฟ global ซิว่าเราจะมีดวงกับเขาหรือเปล่านะครับผมเนาะก็เปิดจนหมดโปรโมชั่นทั้ง2ตู้แล้วก็ bye ไม่เปิดอะไรอีกแล้วเพราะว่า7 ปีจอแบบไม่รู้จะจอยังไงแล้วนะครับเนาะพบเพชรยังไม่ถึง1,000 เม็ดเลยไม่รู้ว่าจะเหลือถึง7 ปีหรือเปล่าเนี่ยมาเปิดแบบตู้พวกนี้หมดแล้วนะครับผมก็ มา เปิดดูเป้าหมายเลยคือเซลล์ขอเลยเซลล์ต้องมาแล้วจังหวะนี้นะครับเชียร์หนักมากอวยหนักมากไม่มาด้วยเซิร์ฟ global เซิร์ฟ Japan ก็ไม่มาอวยหนักจัดนะครับผม มาเหอะเซลเซลเซลและก็เซลครับไปครับเพื่อน อุ้ยโอ้โห ยังไง โอ้โหนิ่ง นิ่งครับผม นิ่งเลย ยังไงครับ โอเค บายกายเลยครับเพื่อน มาครับผม บายกายเอ้ยบายกายมันไม่การันตีหน้าตู้วะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอ้โห ได้ทั้งเซิร์ฟ global ได้ทั้งเซิร์ฟ Japan ผมว่ามันแปลกๆแล้วเพื่อนอันนี้แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว ชัดเลย เหมือนกันเป๊ะๆคือ เริ่มรู้สึกดวงไม่ดีแล้วอะเราสลับตู้เปิดไหมเราสลับตู้เปิดดีกว่า <laughs> สลับตู้เปิดเถอะนะครับผมขอสลับตู้เปิดเถอะไม่ไหวแล้วกลัวเหลือเกินกันเพื่อน มา เฮ้ย17 18เฮ้ยใช่เปล่า การตีหน้าตู้ครับอุ้ย ได้ป่ะอย่างนี้คือได้ป่ะ ลองเฮ้ยไม่รู้นะฮะ ไม่รู้นะอันนี้คือลองคาเมคาเมห้าด้วย ได้ไหมขอได้เหอะ ใช่ป่ะ เฮ้ยอ้าวไอเหลาก็รู้มันจะฟึบฟึบไปนะฮะ โอ้ยป่าเม การันตีหน้าตู้โอ้ยได้แล้วเซิร์ฟ global ได้แล้วไม่ต้องรักผมมากขนาดรักป๋า <laughs> ป๋ารักผมเกิน นะ อันนี้ต้องบอกว่าป๋ารักผมเกิน โอ้โหรักกันเกินนะฮะ <laughs> ไม่ต้องรักขนาดนี้ก็ได้ นะครับป๋า <laughs> โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเพื่อนมา เซลเร็ว จะเหลือสักกี่เพชรเนี่ย โอ้โหวิ่งมั่วตัวมากเลยเพื่อน หรือว่าจริงๆแล้วดวงเรามันไม่มีแล้ววะเพื่อน นะ เออ แล้วนี่ไงเซล <laughs> พูดถึงเซลก็มานะโอ้โหเว้ย ให้มันได้จังซีสิโอ้โกฮังออกกี่ตัวนะ โอ้โหโกฮัง เฮ้ย เกินไปแล้ว เฮ้ย เอ้าอ๋อตัวกาก <laughs> ตัวกากเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเพื่อน เกินไปมุ้ย เกินไปไหมเนี่ย เกินไปไหม อุ้ยหน้าตู้ การันตีหน้าตู้ การันตีหน้าตู้ครับ แต่จะเป็นใคร โอ้ลุ้นอีกแล้ว เอ้ย เอ้าโอ้โหได้วีเดล ได้วีเดลครับถือว่าเป็นตัวละครตัวใหม่นะผมยังไม่เคยได้เลยนะครับโอ้โหวีเดลมารัวๆเลย โอ้โหตัวใหม่ไม่ได้ โอ้ไม่อยากได้วีเดล อยากได้โกคู โอ้โหได้วีเดลครับเพื่อนๆ ก็โอเคนะถือว่าเป็นตัวละครตัวใหม่ที่เราไม่เคยได้นะครับก็โอ้แต่เราอยากได้ตัวใหม่อ่ะขอเหอะ <laughs> ตัวใหม่เซลมาเร็ว เกลือแค่เซิร์ฟเดียวพอแล้ว โอ้โห โอ้ อะไรครับนี่ เดี๋ยววัด <laughs> เกินไปไหม อันนี้ไม่ได้การันตีหน้าตู้นะถ้าเกิดกระจกแตกแค่รอบเดียวอ่ะ มันการันตีอะไรไม่รู้นะฮะ นี่ไงเราอุ้ยตัวใหม่ตัวข้างตู้ โอเคอยู่นะ โอ้แต่เราไม่ได้ตัวแบบ โอ้ยเซลตัวโอ้ย เซลทางไหนก็ไม่รู้เฮ้ยได้ยังเหมือนได้แล้ว โอ้ยยังไม่ได้นะฮะโอเคโอเคได้ข้างตู้แล้วนะฮะ โอ้แต่เราอยากได้เซลอะมาลุ้นโกคูกันครับโอ้โหให้ตายเหอะนี่เราเกลือแบบเกลือ2เซิร์ฟเลยเหรอ เกินไปมุ้ย เราเกลือ2เซิร์ฟเลยครับเพื่อนๆ โอ้ท่านบิวบินมาคนเดียวครับ ไอ้เซิร์ฟ Japan ผมท่านวิทย์บินมาคนเดียวเซิร์ฟนี้ ท่านบิวบินมาคนเดียวเจริญครับ เรียบร้อยครับ ดวงของเราได้ ถูกป่าเบพลากจากเราไปแล้วครับ ไม่น่าจะได้อะไรเลยครับ มาทรงนี้ โอ้โหที่มันดูดเกลือจะจัดเลย เกลือ เกลือ โอ้โห 2 multi สุดท้ายครับเพื่อน <laughs> มา2 multi สุดท้าย เซล นายอยู่ไหน ออกมา ออกมา เรียบร้อยครับอารมณ์นี้คืออารมณ์เกลือนะฮะ เซลไม่ออกครับ เซลไม่ออกนะครับโอ้โห ให้ตายเถอะเกลือ2เซิร์ฟติดครับเหลือจะเชื่อเลยครับ <laughs> โหดเกิน โอ้โหเรียบร้อยครับ multi สุดท้ายครับดูดิอ๋อโอเคนะครับสรุปว่ามันแค่หมดโปรนะหมดโปรก็จบนะครับผมก็ <laughs> เจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งตัว multi สุดท้ายแล้ว โกคูได้อยู่ไหนเนี่ยออกมาเดี๋ยวนี้ ไอ้ มาเร็ว โอ้โหท่านบิวหาย ท่านบิวหาย ท่านบิวหายครับเพื่อนๆ โอ้โน ท่านบิวหายครับ โอ้โหเกลือจัดเลย ดวงผมไม่ดีเลยอะรอบนี้ ต้องทำแต่ว่าเรียกว่าทำบุญด่วนโอ้โหเอ๊ะนากี่ตัวนะ2ตัว3ตัวโอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผมก็ ตามสภาพกันเพื่อนก็เนาะสุดท้ายเชียร์ว่าให้เปิดแค่หมดการันตีเท่านั้นนะก็คือถ้ามันหมดโปรแล้วอย่าไปเปิดฝืนเลยเก็บไว้7ปีบ้านนะครับแต่อย่าบอกนะว่าอีกตั้งนาน อีก2เดือนเองอีกตั้งนานอ่ะอีก2เดือนเองนะใกล้แล้วนะเดี๋ยวหาว่าไม่เตือนนะเพราะ7ปีเก่งกว่า2ตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับผมเนาะก็เหมือนเดิมครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันห่อเหี่ยวมากเลยนะครับ 一か八かだ。